เป็นพระมีอภิญญาว่างั้นนะเคยโทรมาหาครูบาแล้ว เคยโทรไปหาพระอาจารย์พงษ์ปีชาแล้ว แล้วโทรไปหาโยมแม่พิสมัยก็บอกว่าตัวเองรู้นั่นเห็นนี่รู้หมด รู้อดีตรู้อนาคตรู้ใจคนอื่น ใครได้คุยกับตัวเองเป็นบุญว่ะตัวเองเนี่ยไปเทศที่ไหนมีแต่เทวดามาฟังว่างั้น พอเทศนี่เทวดามาเต็มพญานงพญานาคมาหมดนั่น โทรไปคุยให้คนนั้นคนนี้ฟังนะ โทรทีแรกโทรมาหาครูบาก่อนโทรมาคุยให้ครูบาฟัง ถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ตัวเอง แล้วก็อยากจะสอนครูบาว่างั้นนะ อยากจะสอนธรรมครูบา ครูบาก็ฟังนะ แล้วก็ โฆษณาตัวเองว่า นะตัวเองนี่ถ่ายรูปไม่ติดว่างั้นนะใครจะถ่ายรูปต้องขอก่อนถ้าไม่ขอถ่ายไม่ได้ว่างั้นนะ โฆษณาว่างั้น ครูบาก็เลยแคปหน้าจอแปะเลยนะเบิ้งมันสิบ่ติดอีหลีบ่มันสิเก่งว่านั่นบอกว่า <laughs> มันเป็นพระอรหันต์แบบใดเนี่ยถ่ายรูปบ่ติดนี่วะ <laughs> ครูบาก็เลยแคปหน้าจอแปะนั่นเอ้าสิเอาจักรูปวะนี่ได้อยู่ 4-5 รูป นี่บ่ถ่ายบ่ติดวะกันเฮาก็นั่งหัวแล้ววะนี่ฮะ มันก็ตัวอะไรตัวโคตรโง่เหรอ <laughs> บาเนี่ยแล้วก็บอกว่าถ้าใครปามาสตัวเองเนี่ยจะเกิดภัยพิบัติต่างๆถ้าใครปามาสตัวเองนี่จะเป็นแผลผุพองเต็มตัวเลยว่างั้นเห็นไหม พระอริยเจ้าเขามาขู่คนอย่างนี้เหรอเนี่ยเราก็คิดในใจนะ แล้ว ครูบาก็บอกว่าครูบานี่ไม่ทุกข์แล้วท่านจะมาสอนอะไรผมไม่ได้ทุกข์แล้ว แล้วเขาก็บอกว่า ครูบาเนี่ย ยังติดอยู่ยังไม่ถึงว่างั้น ครูบาก็เลยถามท่านผู้ได้อภิญญานั่นว่า นะ ท่านรู้จักใจผมไหมเนี่ยท่านบอกว่าท่านรู้ใจคนอื่นเนี่ยใจผมเป็นยังไงเนี่ยดูเลยเนี่ยต่อหน้าต่อตาเลยนะเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้กลัวเนี่ยดูเลยมันจะบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์เนี่ย เป็นยังไงนะ บอกว่าถ้าไม่สัมพันธ์กันดูไม่ได้ว่างั้นนั่นหาทางออกเลยมันเนี่ยมันหาไล่ออกเลย <laughs> ว่าบอกมากระศูนย์ บ้านี่ ฮะ พุ่นเว่าว่าโทษไปหาผู้นั้นผู้นี้ ครูบาอาจารย์ที่ดังๆนั่นย่านเพิ่นว่า ฮะครูบาอาจารย์ที่กำลังดังๆอยู่ในยุคนี้แหละแกบอกว่าแกโทรไปคุยมาหมดแล้วกลัวแกหมดแกว่า ครูบาก็เลยบอกว่าเอ้าทำไมครูบาไม่กลัวท่านล่ะทำไมผมไม่กลัวท่านเลยล่ะ ทำไมผมนั่งยิ้มอยู่เนี่ยผมว่าฮะ แล้วผมก็ถามท่านต่อไปว่า ท่านยังทุกข์ไหม แกบอกว่ายังไงแกว่าผมยังทุกข์อยู่แกว่า เอ้า ตัวเองทุกข์อยู่แท้ๆจะมาสอนเราผู้ไม่ทุกข์นั่น มันรู้อะไร เขารู้อะไร นะแต่ไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักสิ่งที่ตัวเองกำลังพูด